더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어.
กราบสวัสดีพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มี เรื่องราวที่จะมาพูดมาคุยให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ หลายคนหลายท่านได้มองข้ามไปนะครับแล้วก็ หลายคนหลายท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมประสบนะครับประสบด้วยตัวเองเลยนะพี่น้องนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดกับตัวผมเองนี่แหละนะครับผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ถึงความยากลำบากนะครับในการใช้ชีวิต ในเกาหลีใต้นะครับในเกาหลีใต้ แล้วทีนี้นะพี่น้องนะครับ ปัญหาก็คือพาสปอร์ตหมดอายุนะครับพี่น้อง พอพาสปอร์ตหมดอายุเนี่ย เราก็ จะ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะครับพี่น้องเราก็คือไม่ต้องจองคิวไม่ต้องรอเวลานะครับสมมติว่าเราคิดว่าเออมันเหลือเวลาอยู่ประมาณสามเดือนหรือหกเดือน เราก็สามารถที่จะ ไป ต่อพาสปอร์ตที่สถานทูตได้เลยนะครับพี่น้องเราก็เลือกวันเวลาของเราที่เราเราสะดวกก็ไปทำได้นะครับพี่น้องระยะเวลาที่ทำพาสปอร์ตเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็คือพอเราไปทำปั๊บนะครับก็จะมี กำหนดเวลาก็คือหนึ่งเดือนนะครับพาสปอร์ตก็จะถูกส่งมาที่ที่ทำงานที่เราให้ที่อยู่ไปนะครับพี่น้องครับแล้วทีนี้นะครับ สมัยก่อนนี่ก็คือทุกคนที่ไปทำพาสปอร์ตนะครับไม่ต้องจองคิวแล้วก็สามารถที่จะได้พาสปอร์ตทุกคนนะครับพี่น้องนะครับได้พาสปอร์ตใหม่ทุกคนนะครับ ก็คืออย่างผมเนี่ยผมไปทำ เล่มแรกผมได้มาจากบ้านใช่ไหมครับผมมาจากบ้านแล้วก็เล่มที่สองก็คือ ไปทำที่สถานทูตที่เกาหลีใต้นะครับผมไปทำที่ สถานทูตที่เกาหลีใต้แล้วก็ พอเล่มที่สามจะหมดอายุประมาณ จะเหลืออยู่ประมาณสามเดือนนะครับ ก็จองคิวไปก็ใช้เวลาจองคิวอยู่ก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องตอนนั้นนะครับตอนที่ผมไปทำใช้เวลาจองคิวอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้านั้นก็มีคนที่ไปทำพาสปอร์ตนะครับไปทำพาสปอร์ตได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับพี่น้องช่วงที่เป็นโควิดมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนโยบาย จาก บ้านเรานะครับหรือที่ไหนผมก็ไม่ทราบแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวผมเองนะครับ ก็ไปทำนะครับพอไปทำเสร็จปั๊บ ก็ ไม่ได้นะครับพี่น้องภายในหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือคือถ้าไม่ได้เราก็ให้โทรไปถามที่สถานทูตว่าพาสปอร์ตเรามาหรือยังทางสถานทูตก็บอกให้โทรติดต่อที่เมืองไทยนะครับบอกว่าเมืองไทยก็จะแจ้งเรามาว่าคุณเป็นบุคคลต้องเฝ้าระวังนะนะครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะออกพาสปอร์ตให้ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดถึงตรงนี้นะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ออกให้นะครับก็ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายมากนะครับอันนี้คือเรื่องพาสปอร์ต เรื่องทำพาสปอร์ตนี่จบไปนะครับพี่น้องแต่ว่า ปัญหาที่ตามมานะครับพี่น้องก็คือ พอทำพาสปอร์ตไม่ได้แล้วใช่ไหมครับพาสปอร์ตจะหมดอายุแล้ว เราไม่สามารถนะครับพี่น้องที่จะ โอนเงิน นะครับกลับประเทศไทยได้นะครับพี่น้องเราไม่สามารถที่จะโอนเงินกลับประเทศไทยได้ตัวผมเองเนี่ย พอไม่มีพาสปอร์ตใช่ไหมครับผมก็ยังไม่รู้ช่องทางอะไรเลยที่จะทำวิธีไหน <laughs> ที่จะโอนเงินกลับเมืองไทยนะครับก็ต้องอาศัย ร้านไทยนะครับพี่น้องเป็นร้านไทยนะครับเป็นร้านไทยก็คือเขาทั้งรับส่งทั้งโอนเงินอะไรพวกนี้นะครับก็อาศัยช่องทางนั้นอยู่นะครับพี่น้องแต่นะครับปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับพี่น้อง พอทีนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราไปอยู่ในที่ห่างไกลไม่มีรถไทยเข้ามาส่งของ ไม่มีร้านไทยที่จะให้โอนเงิน มันก็ปัญหายุ่งยากตามมานะครับพี่น้องมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องเป็นราวที่ได้เล่าให้จะเล่าให้พี่น้องได้ฟังต่อไปนี่ก็อีกนะครับแล้วก็ อย่างผมเนี่ยนะครับพอพาสปอร์ตหมดอายุใช่ไหมครับพี่น้อง มันไม่ใช่ว่าเราเป็นความที่ว่านิ่งนอนใจหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราก็ไปทำพาสปอร์ตเราก็ก่อนอยู่แล้ว พอเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ ทำพาสปอร์ตไม่ได้ เราทำไงดีอะทีเนี้ยนะครับ โอนเงินก็ไม่ได้นะครับ เอ ที เอ็ม หมดอายุอีกพี่น้องนะครับตัวผมเนี่ย เอ ที เอ็ม หมดอายุอีก นะครับพอ เอ ที เอ็ม หมดอายุพาสปอร์ตหมดอายุ ผมก็ไม่คิดว่า เอ ที เอ็ม เนี่ยนะครับ เอ ที เอ็ม อ่า ก็คือช่วงที่ก่อนจะหมดอายุใช่ไหมพี่น้องก่อนที่จะ เอ ที เอ็ม จะหมดอายุเนี่ยผมก็ไปติดต่อที่ธนาคารนะครับไปติดต่อที่ที่ธนาคารธนาคารเขาก็ขอดูพาสปอร์ต นะครับขอดูพาสปอร์ตเราใช่ไหมครับพาสปอร์ต หมดอายุทางธนาคารบอกว่าทำไมคุณไม่มาทำตั้งแต่ ก่อนที่พาสปอร์ตจะหมดอายุเป็นเป็นปีอย่างนี้นะครับเขาก็บอกมาอย่างเงี้ย ทำไมคุณถึงไม่มาติดต่อทำไมคุณถึง ไม่มาทำนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทำให้ไม่ได้แล้วพอพาสปอร์ตหมดอายุแล้วนะครับพอพาสปอร์ตหมดอายุแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้เราได้เลยนะที่เป็นปัญหามากนะครับพี่น้อง แล้วถามว่า net banking มีไหม net banking ก็มีนะครับ นะครับ net banking ผมก็มีแต่นะครับบังเอิญวันนั้นนะครับพี่น้อง จะด้วยอะไรก็ไม่ไม่ไม่แน่ไม่ทราบได้นะครับว่าลืมรหัสนะครับลืมรหัส net banking ไปกดรหัสเข้าไปห้ารอบ นะครับโดนตัดนะครับพี่น้อง banking ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมเสียเวลาไปเดินเรื่องกับธนาคารเนี่ยนะครับคนเกาหลีด้วยนะครับพาไปเกี่ยวกับการที่จะขอบัตรใหม่นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนบัตรใหม่ มีอยู่ไปหลายธนาคารมากครับพี่น้องไปหลายธนาคารมาก อ่าก็คือธนาคารนี้ก็ไม่สามารถที่จะออกให้ได้เพราะเขาดูพาสแล้วพาสหมดอายุแล้วนี่ไม่สามารถที่จะให้บัตรใหม่ได้อะไรทำบัตรใหม่ได้ ก็เลยไปอีกที่หนึ่ง ไปอีกที่หนึ่งเนี่ย ผมเสียเงิน สองพัน วอนเพื่อที่จะทำบัตรเขาก็ทำ ผมก็เซ็นรับบัตรอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ บัตรก็จะออกจากเครื่องจะเอามาให้ผมแล้วนะครับแต่ผมดันไปพูดขึ้นว่า net banking ผมหมดอายุ ทำให้ผม ได้ไหมครับ เขาก็เลยต้องเปิดพาสปอร์ตอีกเขาดูพาสปอร์ตหมดอายุครับทีแรกเขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้นั่นอะไรเขาจะให้บัตรอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นความสับเพร่าของตัวผมเองด้วยนะครับพี่น้องเป็นความสับเพร่าของผมผมเองด้วยถ้าถ้าไม่ต้องคิดถึง net banking นะครับ เราเอาเฉพาะบัตร มันก็จบใช่ไหมครับพอเรามีบัตรมันก็จบนะพี่น้อง แต่ทีนี้ เราไปพูดขึ้นว่าเออ net banking ผม ล็อกทำให้หน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ยพอคำนี้ขึ้นมาเขาเปิดพาสปอร์ตอีกก็จบเลยไม่ได้บัตรนะครับพี่น้องเพราะเขาอันเขาบัตรนี้เขาจะเอามาให้แล้วแล้วเงิน สองพัน เขาก็โอนเข้าบัญชีคืนให้นะครับบัญชีธนาคารน่ะไม่มีปัญหานะครับพี่น้องบัญชีธนาคารน่ะใช้ได้ถึงพาสปอร์ตจะหมดอายุนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะโอนใช้ธุรกรรมในเกาหลีใต้ได้นะครับพี่น้องแต่เราไม่สามารถที่จะโอนเงินกลับเมืองไทยได้เท่านั้นเองนะครับโอนเงินกลับเมืองไทยได้ได้เท่านั้นเองนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพี่น้องเพราะว่าผมเนี่ยช่วง ก่อนช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ผมต้องดำเนินเรื่องเกี่ยวกับธนาคารมากก็คือการที่จะไปขอ statement นะครับพี่น้องถึงได้รู้ว่ามันยุ่งยากมากในการที่ไม่มีพาสปอร์ตเนี่ยคือพาสปอร์ตหมดอายุเนี่ยนะครับไปขอ statement เขาก็ไม่อยากจะออกให้ขนาดทนายความนะครับเกาหลีเนี่ยเป็นคนไปขอให้ด้วยนะครับนะครับเพื่อที่จะมาเดินเรื่องเกี่ยวกับ เงินสวัสดิการนะครับพี่น้องนะครับก็ไปขอก็หลายธนาคารเหมือนเดิมก็ก่อนนั้นนะครับก็ไปหลายธนาคารนะครับ แล้วก็ ในที่สุดก็ได้มานะครับก็ได้มาจากอีกธนาคารก็ ธนาคารเดียวนี่ชื่อธนาคารก็เป็นธนาคารเดียวนี่แหละครับแต่ว่ามันมันเป็นหลายสาขาอย่างนี้นะครับพี่น้องก็ไปเดินเรื่องหลายๆสาขาก็จนจนได้มานะครับก็เลยรู้ว่าเนี่ยมันเป็นการที่พาสปอร์ตหมดอายุนะครับมันยุ่งยากมากนะครับพี่น้องใครนะครับที่คิดว่าจะมาเกาหลีนะครับมาเกาหลีให้เรามีบัญชีธนาคารของเราเอง ทั้งจากเมืองไทยแล้วก็ มาถึงเกาหลีก็ให้ทำทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับทั้งธนาทั้ง บัญชีธนาคาร ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม เน็ตแบงกิ้งนะครับเพราะว่า อย่างคุณมาอยู่นะครับ สมมุติว่าคุณอยู่ ไปถึงห้าปีนะครับไปถึงห้าปีอย่างนี้นะครับพาสปอร์ตจะหมดอายุแล้วบัตรแล้วกับ เอ ที เอ็ม ก็จะหมดอายุอย่างนี้นะครับพี่น้องให้คุณรีบดำเนินเรื่องก่อนนะครับให้คุณรีบรีบดำเนินการเกี่ยวกับ ทั้งเน็ตแบงค์ทั้ง บัญชีธนาคารทั้งบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยให้เรียบร้อยไว้เลยนะครับพี่น้องก่อนที่สมุดบัญชีจะหมดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วไอ้ก่อนที่บัตรไอ้ ไอ้ ไอ้นี่จะหมดนะฮะก่อนที่พาสปอร์ตจะหมดอายุนะครับเพราะว่าคุณไปทำ เดี๋ยวนี้นะครับจองกันข้ามปีก็ยังไม่สามารถที่จะได้ทำถึงคิวทำพาสปอร์ตได้เลยนะพี่น้องนะครับพี่น้องให้ให้ให้ตระหนักตรงนี้ดีๆนะครับว่าคุณมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ทำพาสปอร์ตหรือเปล่าทำแล้วคุณก็จะได้พาสปอร์ตหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับทำแล้วก็อย่างผมเนี่ยผมไม่พาสปอร์ตผมไม่มีนะครับทุกวันเนี่ยก็คือมีแต่เล่มแต่มันหมดอายุใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับก็ถึงเวลากลับบ้านก็คือ ทำพาสขาวอย่างเดียวนะครับพาสขาวก็จะมีลักษณะเป็น เหมือนเล่ม ชั่วคราวนะครับพี่น้องแต่เป็นสีขาวนะครับก็เป็น หนังสือที่ทาง สถานทูตเขาออกให้วันที่เราจะกลับนะครับวันที่เราจะกลับก็มีวิธีเดียวแค่นั้นนะครับแล้ว ผมก็คือจะเล่าให้พี่น้องได้จบเลยว่าพอ เรื่อง ธนาคารเรื่องอะไรผมเนี่ยทำไม่ได้ผมก็จนปัญญาว่าจะต้องทำยังไงถ้าพอดีผมมารู้จักกับพี่น้องนะครับพี่น้องที่ที่ทำงานนะครับกับน้องที่ทำงานเนี่ยเขาก็เลยแนะนำ ผมบอกเขาไปหมดเลยว่าพี่ไม่มีทั้ง เอ ที เอ็ม ไม่มีอะไรสักอย่างพี่มีเงินในบัญชีอยู่พี่ไม่รู้จะทำยังไงก็ปรึกษาทั้งธนาคารอะไรหลายๆอย่างธนาคารบางที่ก็บอกว่าให้มาปิดบัญชีเลย นะครับให้มาปิดบัญชีเลยเพื่อที่จะถอนเงินก้อนนั้นออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าให้ไป ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วมาซื้อตั๋วแบบซื้อตั๋วมาแล้วก็ไปขอหนังสือเดินทางของเอ่อเป็นพาสขาวจาก สถานทูตมานะครับเพื่อที่จะเราไปถอนเงินก้อนนั้นออกมาจากธนาคารนะครับพี่น้องมันก็เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ที่ยุ่งยากมากนะครับเป็นปัญหาที่ยุ่งยากมากแต่มันก็ยังมีทางออกอยู่นะครับพี่น้องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องการโอนเงินนะครับเรื่องการโอนเงิน หลังจากที่ไม่ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับนอกจากพึ่งพาคนอื่นนอกจากการที่ เราจะให้ร้านไทยส่งหรือว่าฝากคนอื่นส่งอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องมันมีอยู่วิธีเดียวนะครับอย่างไปทำงานอย่างโรงงานเนี่ยก็ต้องจ่ายให้เราเป็นเงินสดมาเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาเข้าธนาคารได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเราไม่มี เอ ที เอ็ม เราไม่มีอะไรสักอย่างเลยมันมีทางออกครับทีนี้พอมาปรึกษากับน้องมาคุยกับน้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันเขาก็เลยบอกวิธีการแล้วก็ทางออกมา ก็พอดีเลยนะครับพี่น้องไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้นะครับก็คือมันมีแอปของ ธนาคารไอ้มีแอปของ การส่งเงินเนี่ยของธนาคารหนึ่งนะครับเป็นของคอร์สนะครับพี่น้องนะครับต้องขอบคุณเขามากเลยนะครับที่ยังมีช่องทางให้เราพอที่จะ ได้ ส่งเงินนะครับกลับเมืองไทยได้อยู่นะครับพี่น้องหลังจากที่เป็นปีนะครับผมพึ่งพาคนอื่นนะฮะ พึ่งพาคนอื่นโดยการที่ ฝากส่งอะไรต่ออะไรเนี่ยหลายๆอย่างนะครับพี่น้องลำบากมากนะครับลำบากมากลำบากจริงๆนะครับแต่ก็มันก็มีทางออกนะครับมีทางออกก็คือ พอดีมาสมัครแอปคอร์สนะครับของของคอร์สของธนาคารนะครับ คอร์สเขาก็ ทั้งทั้งที่ไม่พาสปอร์ตหมดอายุอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ดำเนินเรื่องทำเรื่องให้ได้แล้วก็สามารถที่จะ โอนเงินกลับเมืองไทยได้นะครับแต่ก็คือ จำกัดนะครับอยู่ที่เดือนละสามล้านห้าแสนวอนนะครับพี่น้องสามล้านห้าแสนวอนตกเป็นเงินไทยก็ประมาณคิดเงินเงินไทยก็ประมาณแสนหนึ่งนะครับต่อเดือนนะครับได้อยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็ยังดีนะครับเพราะว่ายังไงก็ส่งไม่ได้ถึงขนาดสามล้านห้าแสนวอนอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเงินเดือนเรามันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเพราะเงินเดือนก็อยู่ที่สองล้านกว่านะครับก็เงินเดือนก็ที่เกาหลีตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกหมื่น นะครับประมาณ หกหมื่น หกหมื่น กว่าๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้า ไม่มี น้องแนะนำไม่มีคลอสแนะนำผมก็ยังจะต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่นะครับพี่น้องก็จะเสียเขาเรียกว่าเสียอยู่หลายต่อหลายอย่างนะครับการหักนู่นนี่นั่นนะครับถึงเราจะไม่ได้โอนตรง กับ เค อี บี นะครับกับ ธนาคาร เค อี บี โดยตรงเราก็สามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้นะครับพี่น้องก็ยังเป็นช่องทางก็คือสามารถที่จะเอาเงินไปเข้าที่ ร้านสะดวกซื้อนะครับไปเข้าที่ในเข้าในแอปก่อนนะครับในร้านสะดวกซื้อก็คืออย่าง ซี ยู อย่างที่นี่นะครับอย่างเกาหลีใต้เนี่ยมันจะมี ซี ยู มีพวกมาร์ทอะไรหลายๆชื่อนะครับพี่น้องเราก็เอาไปเข้าตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ เข้าได้ทีละ ห้าแสน นะครับพี่น้องเข้าได้ทีละ ห้าแสน นะครับก็คือ ฝากทีหนึ่งก็ ห้าแสน แล้วก็รอประมาณห้านาทีแล้วก็ฝากเข้าอีกทีนึง ห้าแสน วอนอย่างนี้นะครับพี่น้องมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วยังมีความโชคดีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ที่ว่าพาสปอร์ต หมดอายุแล้วไม่สามารถที่จะทำบัตรได้นะครับแต่นะครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น้องที่อยู่ด้วยกันแนะนำอีกนะครับได้รับความช่วยเหลือนะครับมันมีคนที่ รับดำเนินการอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับพี่น้องนะครับอยู่ที่เกาหลีใต้เกี่ยวกับเรื่องธนาคารนะครับแล้วก็ แต่เราก็มีค่าใช้จ่ายนะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เราจะได้ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม นะครับเราไม่ต้องไปทำเองนะครับผมเสียเวลาไปทำบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยผมไปโน่นนี่นั่นเนี่ยหมดไม่ใช่น้อยนะครับพี่น้องถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยเป็นเงินหมื่นนะครับพี่น้องผมไปธนาคารตรงโน้นตรงนี้แต่เขาไม่สามารถที่จะให้เราได้นะครับแต่ตรงนี้ บอกได้ได้เลยนะครับผมใช้เวลาทำไม่ถึงเดือนนะครับพี่น้องทำใช้เวลาทำไม่ถึงเดือนนะครับ กับคนไทยที่เขารับทำเขาให้คำแนะนำมานะครับก็ ทำมาก็ประมาณ ยี่สิบประมาณยี่สิบวันนะครับบัตรก็มาแต่เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ แปดหมื่นห้าพัน วอนนะครับพี่น้อง แปดหมื่นห้าพัน วอนก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เสียค่ารถแท็กซี่เราไม่ได้เสียเวลาไปทำเองเลยนะครับเราก็คือถ่ายหน้าพาสปอร์ต ของเรานะครับพาสปอร์ตรวมทั้งบัญชีธนาคารของเรารวมทั้งบัตร เอ ที เอ็ม เก่านะครับแล้วก็รหัสอะไรของเราต่างๆข้อมูลส่งไปให้ที่ คนที่เขารับทำตรงนี้อยู่นะครับเขาก็โอเคทำได้มามันก็เป็น เขาเรียกว่าได้สองต่อนะครับพี่น้องได้สองต่อที่มีน้องเขาแนะนำนะครับเรายังมีช่องทางดีๆอยู่เยอะนะครับพี่น้องบางทีเราอาจจะไม่รู้นะครับแต่คนที่รู้เขามีอยู่นะครับอย่างผมพอผมรู้ปั๊บเนี่ยผมก็มาทำคลิปให้พี่น้อง ที่จะเข้ามาทำงานที่เกาหลีเนี่ย นะครับที่จะเดินทางเข้ามาทำงานที่เกาหลีเนี่ย แล้วก็คนที่อยู่เกาหลีที่ไม่รู้จากช่องทางอย่างพาสปอร์ตหมดบัตร บัตร เอ ที เอ็ม หมดอายุอะไรต่ออะไรเนี่ยบัตร เอ ที เอ็ม ไม่มีเนี่ยมีช่องทางนะครับพี่น้องส่งเงินต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกที่ผมได้ก็คือใช่ไหมครับ ส่งเงินกลับไทยได้ผ่านคอร์สนะครับแล้วก็อันดับที่สองทำบัตร เอ ที เอ็ม ได้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางเสีย แปดหมื่นห้าพัน วอนก็คือจบเลยนะครับพี่น้องมันเป็นความโชคดีเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ พอพอได้ตรงนี้มาแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็ไม่ต้อง พอได้บัตร เอ ที เอ็ม มาแล้วเราไม่ต้องเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับเราไม่ต้องเอาเงินไปเข้าแบบนั้นเราสามารถที่จะเพิ่ม บัญชีของเรานะครับเพราะว่าเรามีบัตร เอ ที เอ็ม กดที่ตู้โอนได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้มันเป็นความโชคดีมากนะครับเป็นความโชคดีมากที่มี น้องที่ทำงานด้วยกันเขาแนะนำนะครับโดยที่ผมเองก็ไม่ได้คาดคิดว่า จะตัวเองจะโชคดีจะได้จะได้มันมานะครับจะได้ทั้ง การโอนเงินนะครับ แล้วก็ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ <laughs> เพราะว่าไปทำมาหลายที่มันไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับคนแนะนำไปก็ทั้งมีทั้งปิดบัญชีเพื่อเพื่อที่จะถอนเงินก้อนนั้นออกมานะครับก็โอเคครับมันก็เป็นอะไรที่ดีๆอยู่นะครับมันเป็นอะไรที่ดีๆที่เราได้เข้ามา ถ้าเราศึกษานะครับถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับการ ใช้บัญชีการใช้พาสปอร์ตหมดอายุทำยังไงยังไงเนี่ยให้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 เราศึกษาให้ ดีนะครับให้มีให้มีความรู้ตรงนี้ไว้ก็ดีนะครับพี่น้องเพราะว่าเวลาเป็นอะไรมาเราจะได้แก้ไขได้เราไม่ใช่โอ้พอไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็มืดมนใช่ไหมครับแต่ทีนี้มันมีช่องทางและมีทางออกนะครับพี่น้องคนที่จะมาเกาหลีนะครับพี่น้องก็ให้เตรียมมาอย่างดีเลยนะครับเปิด net banking อะไรที่เมืองไทยของไทยของอะไรทำมาให้หมดเลยนะครับทำมาให้หมดเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะครับ นะครับก็ต้องต้องต้องขอบคุณนะครับต้องต้องขอบคุณน้องนะครับน้องที่ทำงานด้วยกันนะครับก็ที่เขา ให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับหลังจากที่เราก็ ไม่รู้อะไรเลยคิดว่าหมดโอกาสแล้วคงไม่ได้อะไรแล้วนะครับคงไม่ได้อะไรแล้วหมดโอกาสแล้วนะครับแต่มันก็มีความโชคดีนะครับตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ราบรื่นนะครับก็คือจบเรื่องพวกนี้นะครับเกี่ยวกับการ เรื่องธนาคารเพราะตอนนั้นมีความกังวลเยอะมากนะครับพี่น้องแล้วผมขอให้กำลังใจพี่น้องนะครับให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ทั้ง เกาหลีแล้วก็ ที่จากเมืองไทยที่จะเข้ามานะครับพี่น้องอย่างเมืองไทยเราก็สามารถที่จะ ยังเดินทางเข้ามาได้นะครับพี่น้องแต่ว่าก็ขอให้เตรียมตัวมาให้ดีอย่าง ถ้ายังไงก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับคลิปเก่าๆผมว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะเดินทางเข้ามาเกาหลีโดยที่ได้ผ่านตม.เข้ามาแล้วก็มาทำงานทำการเพื่อที่จะเก็บเงินสร้างอนาคตนะครับพี่น้องนะครับเกาหลียังมีช่องทางนะครับยังมีช่องทางให้เราหาเงินและให้เราทำเงินนะครับยังไงก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยวชาแนลด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมีคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันต่อขอบพระคุณมากมายนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ